ดีค่ะ โอมจะเป่าคาถามหาละรวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งหนุ่มใหญ่สาวใหญ่สาวใหญ่คนรวยทั้งคนรวยคนรวยทั้งคนรวยคนรวย ทั้งที่รวยรวยรวยโอมจะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้คุณแม่มีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้ทุกคนรักนานๆเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยภาวนา ท่องคาถาทั้งปีทั้งวันทั้งเดือนทั้งคืนพบคนใจดีแล้วอาจต้องมีได้บ้านได้รถคันใหม่ ผลบุญ เกื้อหนุนนำไป ถ้าปองรักใครและขออย่าให้ เบื่อเรา โอมจงรักจงหลงจงรักจงหลงแม่หญิงงงงวยเข้ามาเข้ามาแล้วออกไม่ถูกคน <laughs> มีโชคมีลาภนะแม่นะลูกทุกคนมีเงินมีทองไหลมาทุกทิศทุกทาง โอม เพียง <laughs> โอเคนะคะแม่ก็เมื่อคืนพูดเกริ่นไว้แล้วนะคะจะพูดถึง จะพูดถึงประเด็นนะคะประเด็นที่บอกว่าอ่าอุ๋งอิงเนี่ยนะคะอ่าล่ำก็บ่เป็นอ่าฟ้อนก็บ่เป็นนะอ่าเต้นก็บ่เป็นอ่าจะไปสู้อ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณลำไยเด้อบ่ได้เว้าให้เสียหายดอกนะจะไปสู้คุณลำไยเขาได้ยังไงนะคะโอเคประเด็นนี้ ลูกอุ๋งอิงสู้ไม่ได้หรอกจ้ะ กูพูดตรงนี้เลยอุ๋งอิงจะไม่มีวันสู้กับคุณลำไย ได้แน่นอน นะ ในหลายๆเรื่องในหลายประเด็นคำว่าอุ๋งอิง คนเรา ต้องรู้ว่าตัวเองมา วงหมอลำเป้าหมายคืออะไร อันดับแรกมองไปที่เป้าหมายก่อน คุณมาเพื่ออะไรคุณมาเพื่อต้องการรายได้ไปจุนเจือครอบครัวถูกต้องไหมคะซึ่งวันนั้นอุ๋งอิงก็พูดชัดเจนแล้วอ่าผู้บริหารถามว่าอันลาซิมาอยู่วงนี่เป้าหมายคืออย่างลาอยากจะมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวครอบครัวก็บ่ค่อยพ่ออยู่พ่อกินนะคะณวันนั้นปรารถนาสูงสุดของอีน้อยๆต้องการนำเงินไปเลี้ยงครอบครัวนั่นหมายความว่าเขาได้ลั่นสัจจะวาจาแล้วเขาไม่ได้มาแข่งกับใครอุ๋งอิงจะไม่มีวันชนะ และก็จะไม่มีวันแพ้ <laughs> นะคะ อุ๋งอิ๋งจะไม่มีวันชนะ และก็จะไม่มีวันแพ้ เพราะคำว่าอุ๋งอิ๋งจะต้องที่หนึ่งเสมอ เขาจะที่หนึ่ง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  เขาที่หนึ่งไปแต่เขาน่ะ คือเขาไม่แข่งกับใครไง เขาไม่ได้แข่ง คนที่ไม่แข่งจะไม่มีวันแพ้ และก็ไม่มีวันชนะ เขาก็จะเป็นที่หนึ่งของเขา ชนะใครก็ไม่รู้ ชนะคนอื่นไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ อุ๋งอิ๋งชนะใจตัวเองแน่นอน อ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งน้อยใจ เอาแม่คือว่าจังสัน อุ๋งอิ๋งจะไม่มีวันชนะคนอื่น และอุ๋งอิ๋งก็จะไม่มีวันแพ้คนอื่นเช่นเดียวกัน แต่ชนะที่ยิ่งใหญ่คือเขาชนะใจตัวเอง เพราะเขาควบคุมตัวเองได้ดี ถามว่าทำไมอุ๋งอิ๋ง เราจึงมองว่าเขาควบคุมตัวเองได้ดี เพราะเขาไม่เคยอ่อนไหวในทุกดราม่า เขาไม่เคยประหม่าในการขึ้นเวที อุ๋งอิ๋งไม่เคยตกใจเวลาสัมภาษณ์ นั่นแสดงว่าอุ๋งอิ๋งควบคุมตัวเองได้ดีมากๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่ใกล้น้อง ทุกคนสัมผัสได้ เด็กคนนี้เขามีตบะ เขามีบารมี มีแต่พวกเราที่ไปใกล้เขาแล้วประวันพรั่นพรึง คือแม่หญิงเนี่ยกระสั้นพับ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 น้ำหูน้ำตาไหลบุบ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 เออ คือเขาเป็นมากกว่าที่เราเห็นนะทุกคนนะ แม่ไม่ได้มาพูดยกโยอะไร แต่แม่เอาความจริงมาพูดในสิ่งที่แม่สัมผัส ถ้าแม่ไม่สัมผัสแม่ก็ยืนยันการันตีไม่ได้ แม่ติดตามอุ๋งอิ๋งมาปีกว่า และแม่รู้ความคิดของเขา เด็กคนนี้คิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้น เป้าหมายต้องการเงินไปเลี้ยงครอบครัว และอยากให้พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่แดนเซอร์อยู่ในองค์กรมีงานทำทุกคนอยากให้ทุกคนมีรายได้ ซึ่งคำพูดอุ๋งอิ๋งมันไม่ได้เปลี่ยนไป มันเป็นจริงทุกอย่าง ณวันนี้ต้องยอมรับว่าองค์กรทุกคนผู้บริหารมีรายได้ทั้งหมดมากน้อยก็ว่ากันไป แต่บางคนอาจจะได้เยอะแต่ไม่ได้มาเล่าให้เราฟัง แต่แม่เชื่อว่าอุ๋งอิ๋งนั้นรับรู้คำพูดของเขานำพาองค์กรมีรายได้ทุกทิศทุกทาง แต่อยู่ที่ว่าจะมีใครมองเห็นมากน้อย อันนั้นก็ว่ากันไปตามเหตุและผล แล้วแต่ใครจะมาเปิดเผยเอาจังสี่สาวะ <laughs> บางคนก็ว่า โอ้ยสันเก็บเงินเองได้เด้อ สันเก็บหอมรอมริบ สันเก็บหอมรอมริบและสันก็เลยได้เงินไปซื้อทองว่าสันว่าก็แล้วแต่แล้วแต่ อ่า แต่ความจริง ความจริงก็คือความจริง คุณโกหกคนทั้งโลกได้ ไม่อาจโกหกตัวเองได้นะคะ แม่หญิงยอมรับอยู่เสมอ วันนี้มี เอฟ ซี ติดตาม สองแสนนั้น มาจากอุ๋งอิ๋ง และก็คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง แม่หญิงก็ขอบคุณไว้ในที่นี้ แม่หญิงไม่เคยลืมบุญคุณเขานะคะ แล้วก็ คำว่าไปแข่งกับคุณลำไยเนี่ยนะไอ้พวกที่ ชอบ แซะชอบเปิดประเด็น แม่มองว่าพวกนี้เป็นพวกเพ้อเจ้อ พวกมโน พวกชอบอยู่ในความฝันแต่ไม่ชอบลงมือทำ พวกนี้ฝันไปเรื่อยๆ อ่ามโนไปเรื่อยๆ จนคนที่เขาสนับสนุนอยู่ในความฝันไปแล้วไม่คิดจะเข้าสู่ความจริง สิ่งที่ ผู้บริหารหรือองค์กร มอบหมายให้แต่ละคนมีหน้าที่อะไรคุณเหมาะกับอะไรนั่นแม่เชื่อว่าผู้บริหารเขาดูออก นะคะพวกที่แซะพวกที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งคือบ่ไปเต้นน้ำเขาแน่ มึงก็ไปพูดกับผู้บริหารเขาเลย มึงจะได้รู้ว่าการที่มึงไปแทรกแซงผู้บริหารองค์กรของเขาถ้ามึงไม่ได้ลงทุนกับเขากูว่ามึงหยุดเสือกเถอะ นะ การที่ให้อุ๋งอิ๋งทำอะไรหรือให้ใครทำอะไรมันเป็นสิทธิ์หรือมันเป็นการตัดสินใจขององค์กร เขาย่อมรู้ดีว่าใครเหมาะกับอะไรเพราะเขาคือเจ้าของผู้บริหาร เขามองเห็นปัญหามองเห็นศักยภาพมองเห็นความสามารถของแต่ละคน ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็นักดนตรีมาร้องเพลงสิ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็เอาอ่าแดนเซอร์ มาเป็นตัวชูวงระหว่างใด เขาย่อมรู้ทำไมคนจึงคนนี้เป็นแดนเซอร์คนนี้เป็นนักดนตรีคนนี้เป็นคอนวอยเพราะผู้บริหารเขารู้ว่าคนนี้เหมาะกับอะไร เราเข้าไปสมัครงานเนี่ย เอ้าคุณอยากไปเป็นนักร้องกูจะไปบอกดิฉันมาเป็นแม่ครัว มึงจะพูดแบบนี้ไหมล่ะ อ่าอ่าดิฉันอยากจะเป็นแม่ครัวแต่พอไปถึงอยากจะเป็นหมอลำ แต่ความถนัดมึงทำกับข้าวอร่อยนะเว้ย มึงจะไปเป็นหมอลำไม่ได้ มันก็เหมือนกันค่ะ คนเข้าเข้าไปมันต้องรู้ตัวเองก่อนการที่เราเข้าสู่องค์กรหรือเข้าไปสมัครงานเราย่อมรู้ดีว่าเราถนัดอะไร แต่เหมือนอีบูดมันถนัดลำนะ <laughs> เออมันก็ต้องเขาก็ให้โอกาสว่ามันอยากจะไปเป็นนักร้องเขาก็ไปเป็นนักร้องแล้วไง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พิสูจน์ตัวเอง นั่นหมายความว่าเขาเห็นแล้วว่ามันดันไม่ขึ้น ดันไม่ขึ้นเขาถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เขาเอาออกแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ยอมเพราะอาจจะเป็นเด็กเส้นก็ได้เหมือนที่ได้ข่าวแว่วๆมาอันนี้บ่ได้ยืนยันว่าใช่หรือจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะ อ่าแต่กระแสมันมาแบบนี้อีบูดคือเด็กเส้น ยังไงก็ ต้องดัน ดันทุกวิถีทาง ดันทุกมองอืมดันตัวจีบตัวแดนดันไปเลย <laughs> ดันตะพื้ตะพื้ไป อ่าหลังจากที่ดันเสียงไม่ไหวแล้วก็มาดันล่ำมาทีนี้อ่ามาดันร้องอ่าดันเต้นดันล่ำ ก็คืออยู่เพราะว่าเพิ่นถนัดแนวนั้นแต่ทีนี้ แล้วลูกอิงเนี่ย เขาฉลาด <laughs> ในการใช้เสียง แต่แม่ว่าอันนี้เป็นคำๆนะ <laughs> มี เอฟ ซี บอกว่า โอ้ยแม่แม่ที่ว่าน้องเพิ่นบ่ค่อยเต้นมาก เพราะว่าเพิ่นออมเสียง อันนี้ก็มีส่วน อ่าเหมือนเฮาไปประกวดร้องเพลงนี่ เต้นมากนี่รับรองเลยเสียงเจิดค่ะ เต้นแบบสนุกสุดเหวี่ยง การประกวด มันเต้นมากไม่ได้นะ เสียงมันสิเบิด การแสดงก็เหมือนกัน อุ๋งอิ๋งเขาไม่เต้นเยอะ แต่เขาใช้เสียงเยอะมาก สิบเพลง สิบห้าเพลงรวด เสียงไม่มีตก เพราะเขารู้จักจัดลำดับความสำคัญของร่างกาย เขาเอิ่นว่าคนหูตัวตนเจ้าของ คนที่รู้จักตัวเองดี ก็ย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง เขาจะจัดระเบียบระบบในร่างกายของเขา เขาควรจะใช้เสียงยังไง เขาควรจะเต้นแค่ไหน เขาเอิ่นว่าคนฉลาด คนพร้อมที่จะทำงาน คนที่จะรู้ดีที่สุดในร่างกายของเราก็คือตัวเราไม่ใช่คนอื่น คนอื่นแค่บอกว่า เออ คุณไปฝึกตรงนี้นะ อ่า คุณไปฝึกตรงนั้นนะ การพัฒนามันต้องต่อเนื่อง แต่บางคนน่ะ แห่งอยู่แห่งจม และ เอฟ ซี เขาก็ไปฟาดง่วงฟาดง่า ไปเปรียบเปยไปถึงอุ๋งอิงพุ่น ไปดึงอุ๋งอิงบ่ได้หยุดได้หย่อนจักว่าดึงหาสแตกหยัง มึงไม่มีแหกตาดูหรือไง แล้วก็พูดจังเลยว่า โอ๊ย อุ๋งอิงจะต้อง เอิ่ม สู้เขาไม่ได้หรอก ลำก็ไม่ได้ เต้นก็ไม่ได้ เขาจะไปสู้อะไร เขาไม่ได้มาสู้กับใคร เขามาหาเงินเลี้ยงครอบครัวโว้ย และอุ๋งอิงก็จะไม่มีวันไปสู้กับใครด้วย มันสู้กับตัวเองมันก็พอแล้วค่ะ ไปสู้กับคนอื่นไม่มีวันชนะ วันนี้ชนะก็ต้องไปไปสู้กับอีกคนนึง แล้วคนในประเทศไทยบนโลกวันนี้มีกี่แสนกี่ล้านคน คุณจะต้องไปแข่งไปสู้กับคนอีกเท่าไหร่ แต่อุ๋งอิงมันฉลาดมันไม่สู้กับใคร มันก็ไม่เหนื่อย มันก็ร้องเพลงพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่เขาเอิ้นว่าคนรู้จักตัวตน ไม่ใช่ว่ามโนเพ้อเจ้อ อยากจะเป็นลูกคนนั้น อยากจะเป็นลูกผู้บริหาร เดี๋ยวก็อยากจะเป็นมิสสแกน อยากให้กูพูดซ้ำๆซากๆ กูก็เมื่อยคือกันเลย จักว่าสิวางใดก็ซุ่มปึกก็แซะมาละแซะมาละ ไหนๆก็แซะแล้วก็มาฟังกูด้วยค่ะ คุณถ้าคุณคิดว่าแข่งขัน คุณจะไม่มีวันชนะ เพราะคุณชนะคนนี้คุณก็ต้องไปแพ้คนนั้น ยังไงมึงก็แพ้อยู่ดี แต่เองมันไม่ต้องแพ้ไม่ต้องชนะ เพราะมันไม่ได้แข่งกับคนอื่น มันจะแพ้ชนะมันก็ตัวมันเอง ลูกอิงมันก็ไปของมันอยู่อย่างเงี้ย ก็อยู่ในหัวใจ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ไปเรื่อยๆ ดูแล้วมันก็สบายหูสบายตา ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปแข่งกับไผค่ะ แข่งกับเจ้าของอันดีที่สุด เปรียบไปแล้วอิงก็เหมือนกาแฟ ที่รสชาติดีที่สุด และตลาดต้องการมาก สำหรับกาแฟรสนี้ และเขาก็ไม่หยุดการพัฒนารสชาติของเขา มันดีอยู่แล้วเขาก็สิแซ่บกว่าเก่าเลยให้มีรสชาติกระปี้กระเป๋าเหมือนกาแฟที่ผสมคอลลาเจน อ่า เหมือนมีการแบบว่าเอ่อกระชุ่มกระชวย กินแล้วสดชื่น หลักการเดียวกัน เอฟ ซี ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตีหนึ่งตีสองแต่ละคนเบิ่งอุ๋งอิงแล้วตื่นมาเฮ็ดงานสดชื่น มันแปลกไหมล่ะ ทั้งที่เขาก็นอนไม่กี่ชั่วโมงเอง แต่ละวันถ้าอุ๋งอิงไม่นอน เอฟ ซี ก็ไม่นอน เฝ้าติดตามเฝ้าไปเบิ่งผลงานน้อง แล้วเขาก็มีอะไร เขามีความสุขค่ะ เขา happy ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่เรา อยู่ที่เรา เราจะไขว่คว้ามันยังไง แต่ถ้าเรามัวแต่อิจฉาริษยา มัวแต่ไปก๊อปปี้ชาวบ้านชาวช่องเขามึงไม่มีความสุขหรอกชาตินี้ มึงมีแต่หมกมุ่น มีแต่อยากชนะเขา แต่อยากชนะแล้วก็ไม่พัฒนา ไปหลงคำเยินยอของ เอฟ ซี โอ้ยลูกเก่งแล้วลูกแจ๋วแล้ว ที่หนึ่งในโลก มันก็ที่หนึ่งในโลกอีหลีก็เป็นผู้เดียวบ่มีใครสนใจ อ่าหน้าบูดหน้างอ เพราะเขาเขาไปคอมเมนต์ติเนี่ยโอ้ยสิกัดฮอด เอฟ ซี ตาซี่ตาสั้นเท่าสะเอวเล็กแจ๊กจังสิแม่กะ เฮ้ยมึงจะเป็นศิลปินหรือมึงจะมาเป็นนักเลงวะ ใครจะไปสนับสนุนคุณ คุณเป็นคนของสาธารณะ ใครก็วิพากษ์วิจารณ์คุณได้ แต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์คุณก็ไปปรับปรุงสิคะ เหมือนช่องกูนี่พูดบ่ได้ว่าบ่ได้ช่องกูถูกยิ่งบึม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 ทุกวัน กูก็ไม่ได้หวังร้ายอะไรกับพวกมึงนะ แต่กูอยากให้มองไปว่า ลองไม่แข่งกับใครดูซิ ลองแข่งกับตัวเองดู คุณอาจชนะเหมือนอุ๋งอิงก็ได้ ชนะที่ยิ่งใหญ่คือชนะใจตัวเอง แล้วทุกคน บนโลกใบนี้ มันไม่มีใครรักเราทั้งโลกหรอกค่ะ แต่เราสามารถรักทุกคนบนโลกใบนี้ได้ แม่เชื่อว่าอุ๋งอิงมันคิดแบบนี้ มันจึงไม่ซีเรียสนะมันไม่เครียดค่ะ ถึงเวลาซ้อม ถึงเวลานอน ถึงเวลากิน แล้วที่น่าชื่นใจที่สุดคือ เขาเป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่ อันนี้บุญของแม่น้อยมากๆเลย เด็กเท่านี้กำลังกินกำลังเที่ยวนะคะ ควบคุมยากนะ อ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ย ควบคุมยากมาก แต่ทำไมเขาอยู่ในกรอบ จะดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวเขา สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว นี่คือความน่ามหัศจรรย์ แล้วแม่รู้สึกประหลาดใจ เฮ้ยเด็กคนนี้เขาใฝ่ดี อุ๋งอิ๋งมันคือเด็กที่ใฝ่ดี มันไม่คิดไปแข่งกับใคร มันไม่สู้กับใครละค่ะ สู้กับตัวเอง สู้กับความจน สู้กับอุปสรรค สู้กับแรงบูลลี่ วันนี้เขาชนะ เมื่อเขาชนะตัวเอง เขาก็ชนะคนทั้งโลกเช่นเดียวกัน เพราะเขามองคนทั้งโลกเป็นมิตร เขาไม่ได้มองสัตว์คนทั้งโลกเป็นศัตรู นี่คือความฉลาดของอุ๋งอิ๋ง และครอบครัวแม่หน่อย คนมาด่ามาว่าเขาก็ไม่ฟ้อง เขาก็มีอาจจะใจว่า ถ้ามันเยอะจริงเขาก็ไปลง บันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความไว้ ถ้ามันเข้าข้อกฎหมายก็ว่ากันไป แต่ไอ้คนที่พูดก็สมควรโดนไหม เล่นงานเขามาปีกว่าแล้ว ถ้าเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดีบ้างแม่ก็ว่าสมควร เออไปใส่ร้ายเขาไปดูถูกศักดิ์ศรีลูกเขา ลามปามไปถึงแม่ฮักคนนะ พวกนี้มันก็คิดอยู่นี่เป็นแผนการที่ทำลาย แม่มองว่าทุกกระแสดราม่าหรือการบูลลี่ต่างๆ หรือเล่นงานบ้านฮักต่างๆ มันต้องการสกัดฐานมาลัยน้อง เหมือนช่องแม่เนี่ยกูก็โดนไม่น้อย อ่าพวกปสดอ่าพอมีดราม่าซุ่มปสดซุ่มประสาทแดกมันก็รู้อยู่ช่องกูคือปสดแต่กูคือปกป้องอุ๋งอิงมาตลอดนะ มันต้องการกำจัดพวกแม่ไง ไม่ให้มาปกป้องอุ๋งอิง แต่กูก็ยังยืนยันอยู่ตรงนี้ล่ะ มึงจะกำจัดมึงก็กำจัดไป แต่มึงไม่มีวันสำเร็จ เพราะคนอย่างกูมั่นคงพอ แล้วกูก็ไม่หวั่นไหวด้วย คนเราถ้าคิดดีทำดีถ้าเรามั่นคง กูก็ไม่ถอยอยู่แล้ว และที่ขอบคุณที่สุดก็คือ เอฟ ซี น้อง พวกเขาอยู่เคียงข้างแม่ ถ้าไม่มี เอฟ ซี แม่ก็คงไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้กับคนกลุ่มนี้ อันนี้ก็ขอบคุณลูกๆที่มั่นคง อยู่กับแม่หญิงในทุกค่ำคืนที่คอยปกป้องน้อง คอยให้กำลังใจครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย และแม่ก็เดี๋ยวค่อยเล่าในในในไลฟ์สด แม่ดันมาฝันเห็นน้องเมื่อคืน ฝันเห็นอีน้อยๆนี่ล่ะ เออ เพิ่นอาบน้ำอยู่ เพิ่นอาบน้ำเป็นล็อกๆ หรือว่าเขาสิบอกเป็นหวยพวกนี้ คือแบบเหมือนใน Star Wars นะ <laughs> เออ ลูกอิงอ่ะ มันนั่ง ถ้าใครได้ดูหนังใน Star Wars มันจะมีแบบเหมือนนั่งอยู่บนยานอวกาศแล้วเขาก็จะมีที่นั่งให้ แล้วก็ลูกอิงเขาจะอาบน้ำตรงนั้นกับพี่หมอนอิง แม่เห็นอย่างนี้ แล้วแม่ก็บอกว่า เออ เออเอาเอาเลขบัญชีให้แม่หน่อยในฝันน่ะ แม่จะโอนมาลัยให้ แม่ว่าอย่างนี้ เออ แล้วก็แม่ไม่รู้ว่า เก้าสามห้า จะกลับมาออกอีกหรือเปล่า เออ หมายเลขบัญชี แล้วทีนี้น้องก็ว่า เออ ทอนเงินให้แม่ สี่สิบสอง บาท ถ้ากูจำไม่ผิด ถ้ากูไม่เพ้อเจ้อนะเว้ย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้ะ อีหลี